ถึงจะมีขึ้นเรือเราทำ เพราะน้ำนี่โดยเฉพาะเพื่อน้ำนี่เฉพาะ เรามีกล่อง
ไปสร้าง แสดงอะไรที่
ต้องเองเลย
แปลกเนาะ
เขาก็อยู่ของมันได้มันยาก ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ตัวตอนใหญ่ข้างหน้า ตรงที่วัดเดี๋ยวเราไปวัด
ถ้ามีวัดก็ต้องมีเจ้าของที่ดินแล้วอ่ะ
ขึ้นกลางน้ำ
อธิษฐานเอานะครับอธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาเว้ย
ครับข้างบนทีวีเขาถ่ายอยู่ครับ ชมอธิษฐานเอานะครับ
ปูขอให้ชมนานๆนะปูขอให้ชมเยอะๆนาน
เรือมันวิ่งเรือเราวิ่ง
อธิษฐานด้วยใจครับอธิษฐานด้วยใจ
นั่นแหละ สังเกตดูสังเกต
สวยไหมครับ
ที่ทำรถมาถ่ายกัน
ครับสวยนะครับ
ๆปู นานๆนะครับนานๆนะครับ
กล้องเขาคือจับไปได้สะ
นานๆนะครับ
ดูท่านน่ะเป็นแบบนั้น
เยอะนะ
เป็นแบบนั้นล่ะไม่ใช่ขึ้นเรือนะ
อธิษฐานเอานะครับอยากได้
อธิษฐานเอาใครอยากได้อะไร ให้ท่านคุ้มครอง
นานๆนะครับปูนานๆนะครับ
ไกล ข้างในก็
ไม่ใช่ขึ้นเรือนะ
กี้นี่เงาวับ
ได้ไก่เมื่อกี้เขาดับเรือแล้ว
โอ้เมื่อกี้นี่เงาวับเลยเหลียวไปเป็นสีเงินเลยล่ะ ก็บอกเหลียวไปข้างแรกหนูก็งง
นี่แหละคนแสดงให้เห็น
โอ้
ทำรถมาได้ก็ตกใจ
พี่ละมาดูในกล้องคนเลย เห็นไหมนี่ เห็นไหมในกล้องนี่ เห็นไหม
ยังอยู่
ยังอยู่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  ยังอยู่
ไป มีบุญได้พวกเรา ไม่มีรถเดินเจอ ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ เจอคารวะถ่ายรูปได้ดิ มันก็คงจะมีเดือนนี้
ไม่ได้ค่ะยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่นะครับยังอยู่
วิจารณ์นะครับอธิษฐานเอา
โอ้ให้อยู่ดูนานๆนะปู่ครับ
ดูแต่ตาครับ ไม่มีความวิจารณ์
เอาซีได้บ่
มีวาสนาได้เห็นไม่กี่ครั้ง ท่านแสดงให้เห็น
เป็นปลา
<laughs>
เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ เราจะได้เห็นทะเลของเรา วันนี้น้ำทะเลของเรา
มีถนนรอบ
เห็นบ้านคนเดียว เส้น
มันมีทางมันหลายหมู่บ้านขยับไปนี่บ้างบิณฑบาตข้างนี้บ้างบิณฑบาตข้างนี้ผู้อื่นกินแบบครับ ถ้าน้ำมาตรวจเที่ยงว่า
ทะเลอยู่ทางไหน ทะเลอยู่ทางไหน
โยเลย